เอามาพี่น้องเอ้ยมาเล่นเกมอันสร้างหน่อยนะครับผมนะก็ทุน 15,000 นะครับเนาะมาเดี๋ยวเรางัดทั้งงัดไปที่แบบ200เลยละกันนะครับผมนะ ก็ซื้อโบนัสที่ 15,000เลยครับผมมา เอาอันดับแรกก็สวัสดีคนยังไม่ทันได้นอนนะครับเนาะแล้วก็คนนอนยังบ่ทันเตือนนะครับผมนะเอา4 5 6ของเทียต้องมาประมาณนี้ครับผม เอาแล้วไงจังหวะนี้โอ้ยไหวแตกพี่น้องมาแล้วมาตั้งแต่ต้นเกมจากสีมาแล้วมาแล้วนะครับว้ายไอ้เก่งกระเปิมสวยมีต่อบอมีต่อบอ โอ้ยเอาไหวแตกต่อได้ใส่บอเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอาบางนี่ก็เมกะไปหนึ่งทีนะครับ 9,600 เน้นๆไปหนึ่งทีนะครับสวย สวยเอาไหวแตกไหวแตกไหวแตก เอาไหวแตกสวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้บังไงบ่วายบังไงแตกกับปิดดอกเอ้ยไอ้เก่งกระเปิม 3,200 เน้นๆ เว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็ซื้อเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับผมเอาที่เหลือกำไรเน้นๆพี่น้องสปินยังเหลืออีกหลายนะครับผมนะ เอาอีหลีเด็กเกมสร้างน้อยช่วงนี้แตกดีอยู่นะครับผมนะก็ถ้าภาษาไทยบ้านเขาก็ยามเก้านั่นแหละนะครับผม <laughs> ใส่เฮ้ยไว้แตกสามไว้แตกสาม อุ้ยเสียดายน้องไว้บ่แตกนะครับพี่น้องเนาะถ้าไว้แตกสามนี่ได้ฮีดเลยนะครับบางคันนี่สวยไว้แตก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 โอ้ยเอาแล้วไงจังหวะนี้เคหนึ่งเคหนึ่งเคหนึ่งไว้แตกไว้แตกไว้แตก โอ้ยบ่ได้ใส่ครับผม มาสปินสุดท้ายขอหนักๆเน้นๆหน่อยโอ้ยไว้บ่แตกนะครับเอาโอเคครับผมเปิดแรกก็แหกมันนะครับผมนะจบไปที่ 48,000หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องเอ้ยหนักๆเน้นๆนะครับผมนะ ห่วยเสืองมาดีจังสี่ลำต้อยสักไม่ได้เพียงนะครับ 15,000เหมือนเดิมไปครับผม โอ้มันหมัน งามนี่ตัวบัดใดนะครับผมนี่ตัวเวลาหากินของข่อยไหมเอามานะครับ มาขอแบบไม่ว่าหันอีกสักไม่นะครับผมนะ โอ้ยเบี้ยวเกลือมาแล้วครับผมโอ้ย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 เบี้ยวเกลือเบี้ยวเกลือสวยไว้แตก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  โอ้ยเอาแล้วไงไว้แตก A1 A1 สวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้นะครับผมนะไว้จะแตกสามไม่เอ่ยขอไว้แตกสามได้ไหมเอ่ยโอ้ยไว้แตกสามเอาแล้วไงบางไงเข้าพี่น้องเอ้ยบัตรแล้วบัตรแล้วนะครับกู24กับเอฟกิกระเปิม 29,000เน้นๆเลยเว้ยเรียบร้อยนะครับรางวัลใหญ่แตกนะครับเอา บางนี่ก็ซื้อเปอร์ไปหนึ่งทีนะครับ 33,000หวานเจี๊ยบนะครับที่เหลือกำไรเน้นๆพี่น้องหวานเต็มเคียงเต็มเคียงเลยแบบว่างหันนี่ละ เร็วๆขออีกจักบังเนี่ยสวย ขบวนตะเนียงขบวนตะเนียง โอ้ยเอาแล้วไงจังหวะที่10ช่อง3ไม่มานะครับผมเรียบร้อยดีครับพี่น้องเอ้ยไม้ที่2ก็จบไปอีก 34,000เน้นๆเลยนะครับผมนะเอาพอครับผม <laughs> โอเคนะครับผมนะก็บ่ไปต่อแล้วครับพี่น้องเอ้ยก็เสาดีกว่านะครับพี่น้องเนาะซื้อโบนัส2ไม้นะครับผมนะก็แตกมา 67,000แบบเน้นๆเลยนะครับเอาโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปต่อที่ช่อง V1 เลยละกันนะครับผมนะไปหาเหรียญแนวไม้ครับผมเอาไปไปไป